สำหรับใครที่สนใจทำพะโล้นะครับผมยังไม่ทราบว่าใช้ชิ้นส่วนไหนได้บ้างในการทำพะโล้เดี๋ยววันนี้ผมปี่นะครับจะพามาดูว่าใช้ส่วนไหนได้บ้างมาเลยตู้แรก นะฮะ ส่วนแรกที่เราใช้ได้ก็นี่นะสามชั้นนะครับผมหั่นให้มันเป็นเต๋า นะครับแล้วก็เอาลงไปต้มในแบบน้ำพะโล้เราได้นะครับผมก็จะได้ สามชั้นพะโล้นะครับผมนะอันนี้ชิ้นส่วนที่หนึ่งที่ใช้ได้นะครับผม ชิ้นส่วนที่สอง นะครับก็จะเป็นคากินะครับผมคากินะครับหรือว่าขาหมูทั้งขาเลยนะครับผมก็สามารถทำพะโล้ได้นะถ้าเราไปกินร้านข้าวขาหมูต่างๆเราก็จะเห็นนะครับเขาจะวางเป็นขาเป็นขาเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบติดมงติดมันอะไรนี่นะตรงนี้คากินะครับผมนะถ้าตรงส่วนขาด้านบนขึ้นมาก็จะเป็นเนื้อเยอะหน่อยนะครับนี่ตัวนี้ส่วนที่สองนะครับในการทำ นะส่วนที่สาม ที่ทำได้นะครับผมนี่นิยมเลย ก็ เป็นไส้ใหญ่พะโล้นะครับผมอ่ะยาวนิดนึง นะนี่อันนี้ก็เป็นไส้ใหญ่พะโล้นะครับเอาไปต้มแล้วก็ทำพะโล้ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวไส้ใหญ่นะหรือว่าจะไปปิ้งไปย่างก็ได้อันนี้แถมนะครับต่อไปส่วนนี้นะครับทำพะโล้อีกหนึ่งส่วนก็คือหน้ากากหมูนะครับเคยเห็นไหมหน้ากากพะโล้นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบครึ่งหน้านะครับผมของเนี่ยของช็อปปอเฟสฮับก็จะเนื้อเยอะหน่อยนะครับข้างหลังนะแถมไปหมดเลยนะครับผมนะ ลูกค้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ที่หน้าช็อปนะครับผม อ่ะ ต่อไป ไส้อ่อนพะโล้อ่ะเคยกินไหม อ่าไส้อ่อนพะโล้ตามร้านเอ่อโต้รุ่งจะเยอะหน่อยอันนี้อร่อยมากนะครับแต่ก่อนผมอ่ะอยู่สารคามผมชอบกินมากละนะไส้อ่อนพะโล้นี่ก็ประมาณนี้มีประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับที่นิยมใส่กับเครื่องพะโล้นะครับต้มพะโล้ยังไงใครแบบว่าสนใจที่จะทำพะโล้ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อชิ้นส่วนนะครับหน้าช็อปปอเฟรชฮับได้เลยนะครับผมเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับมี plan ที่จะเปิดเจ็ดวันเลยนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวสารที่หน้าเพจได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ